สวัสดีจ้าพี่น้องก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวเป็นจังไดพี่น้องเมื่อวานถืกหวยบ่หรือถืกหวยกิน ก็ว่าไปเนาะแอ๋วก็เคยซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ถืกจักเทื่อแล้วก็เลยเซาซื้อจ้อย กุ้งมื้อนี้ตำเกาเหลากุ้งสดใส่มักสะตอแล้วก็เม็ดกระถินหลายๆพี่น้องจ้า อืม อืมจวดๆ สะตอ เอา
หืม
แช่ตู้เย็นไว้แล้วมันบ่กรอบเด้อ แมงไว้ กุ้ง เทื่อละสองตัวแล้วพี่น้อง ไซส์กำลังดีไซส์เนี้ยอืม อืม เนื้อเด้งๆ อืม สะตอ สดหลายบ่ได้ ตำเผ็ดมาเลย แซ่บดี อืม อืม มันจะเลขอันเนาะพี่น้อง ไผสิซื้อเลขก็ได้ สิซื้อตัวใดก็มีแต่เลขอันมันเลขอันมันหลายขึ้นหลายขึ้น เว้าเว้าเรื่องเลขอีกละ <laughs> เพิ่นว่าดอกว่า หือ
อยากกิน
อิหยัง
อยากกินขัวหนูอีก เพิ่มกินขัวหนู
หนูในตู้เย็นได้เฒ่า กลับบ้านวังยามันก็เอาหนูมานำพี่น้อง บ่กล้าซื้อหนูกินอยู่กรุงเทพ กินแล้วมันคิด กินไปคิดไปนะ ก็เลยกลับบ้านยามใดก็มักเอาหนูมานำพี่น้อง กินหนูอยู่บ้านสบายใจกว่า <laughs> กินอย่างเดียวเลย สลัดคอสขนมจีนพี่น้องที่สั่งมาก็ยังมีอยู่แล้วจ้ะ สามห่อร้อยคือเก่าพี่น้อง เป็นคนมักกินเส้น ก็เลยต้องขายเส้น
ฝากแหน่ก็แล้วกัน
อืม บ่มากินกับเมียแต่ว่าอยากเว้านำพี่น้อง
เว้าเสียงซื่อดอก เข้ากล้องก็ยังติดติดขัดขัดอยู่พี่น้อง
จะเฮ็ดคลิปเป็นปีแล้วยังบ่ติดๆขัดๆอยู่พี่มัน
กินข้าวเหนียวหลายโพด ลิ้นแข็ง
แซ่บ มันเผ็ดบักพริกเพราะมันเป็นบักพริกแห้งพี่น้องเอ้ย กรอบดี แล้วก็บ่ขมพร้อม หาใช้ต่อกัน อืม หมกทั่ว อืม หาสดไหมผักกระเฉดกัน อืม ไปต่อ สองตัวสุดท้ายพี่น้อง อืม จวด อืม เสียดายสตอกับเม็ดผักเกษตรไหม สีสดกินกับเผ็ดแห้ง โอ้ เล่มเม็ดผักเกษตรจากบาทกัน สดไปแล้วก็ถึงกับบักพริก สุดๆ แซ่บสุดๆ อ้าย แซ่บ อืม น้ำก็เบิดพี่น้องจ้า เอาสำหรับมื้อนี้จ้าก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชม คลิปกินตำเกาเหลากุ้งสดเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ว่าสิเป็นทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วพี่น้องจ๋าก็ไปเป็นกำลังแรงเอกแรงใจให้กันได้ช่วงนี้ก็อาจสิตอบคอมเมนต์ซาซาในเด้อพี่น้องเพราะว่าติดภารกิจติดงานพี่น้องขึ้นเว้นกับเว้นนักแนมช่วงนี้คนไข้เริ่มมาแล้วพี่น้องจ๋าก็อาจสิตอบคอมเมนต์ซาแน่กะ ก็สิพยายามไล่ตอบให้มันเบิดเนาะจ้ะบ่ว่าสิเป็นทางเพจบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube พี่น้องจ๋าแต่ว่าก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ ซอยเขามาเบิ่งแล้วก็ซอยเขามาคอมเมนต์ติชม ให้กำลังใจมาโดยตลอดพี่น้องฝากพี่น้องแน่เนาะผู้ใดที่อยากกินขนมจีน ของแอลพี่น้องจ๋ากะยังมีอยู่ด้วยจ้ะสามห่อหนึ่งร้อยบาทพี่น้องสามารถสั่งซื้อได้ ทาง แฟนเพจหรือว่าสิแอดไลน์แอลมาก็ได้จ้ะ เนาะ อ่าพี่น้องจ๋าเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปจัดการคุณสามีก่อน เปิดเสียงรบกวนพี่น้องจ๋า <laughs> ตลอดเลย <laughs>